ช่วงนี้เป็นเส้นทางระหว่างดอยเสมอดาวจะไปผาชูค่ะ อุทยานแห่งชาติ ศรีน่านใช่ไหมคุณ ศรีน่าน อำเภอบ้านอำเภอบ้านโคกแปดสิบกิโลแต่เป็นแปดสิบกิโลบนทางภูเขานะคะ ก็จะให้เห็นรีวิวเส้นทาง ว่าจะไม่ว่าจะไม่แต่ครั้งนี้ก็ครั้งที่สาม
อย่า
<laughs> สำหรับเส้นทางนี้ ว่าจะไม่ว่าจะไม่แต่ก็ครั้งที่สามแล้วค่ะ
เห็นครับว่า อยู่กรรมมันละ เดี๋ยวมันว่าไก่อีกหัวนี่นะ
นี่คุณนี่คือผาชูค่ะ
<coughs> นี่ครับพระโชว์แล้ว
อุทยานแห่งชาติศรีน่าน
อันนี้ที่ทำการเขา
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติศรีน่าน นะคะ ผาชู หนึ่งจุดห้า ที่เราเคยเอาคุณลุงมาลงนี่แหละถอยหลังจากเลย
นี่ลงไปแล้ว ตอนขึ้นน่ะ
นี่เออที่เราเอารถคุณลุงมาลง นะคะอำเภอบ้านโคกเจ็ดสิบเก้ากิโล นะคะ ว่าจะไม่นะคะโอเคแล้วเส้นทางนี้ไม่มาอีกไม่มาอีกนะคะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
อย่า
นะคะก็ไปแบบช้าๆท่องเที่ยวตามสไตล์ซว
ครับผม
ไปช้าๆค่ำไหนนอนนั่น
ค่ำไหนนอนน่านแล้ว
<laughs> ค่ำไหนนอนน่านวันนี้น่าจะได้นอนอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นเขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะไม่ได้นอนเลย
อุตรดิตถ์ ก็รีวิวให้เห็นเส้นทาง